สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวนุกคือเก่าที่ช่องสาวนุกสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาแกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง กินยามเที่ยงๆ หั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าหน่อไม้กะน้องไผ่ของสาวนุกไปหาเนาะ สาวนุกบ่ได้ไปพี่น้อง สาวนุกคาตากข้าวเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง ตอนผ่าหน่อไม้แล้วก็ต้มหน่อไม้เนาะ นี่ก็สิเป็นหน่อไม้เนาะพี่น้อง หน่อไม้สาวนุกหั้นแหละ หน่อไม้บงเนาะพี่น้อง ที่น้องไผ่เพิ่นเอามากินเนาะ สาวนุกก็สิมาปอก มาจัก มาต้มเนาะพี่น้อง บาดนี้ แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง มาเด้อ ไผอยากนำสาวนุกกะ หน่อไม้บงพี่น้อง น้องไผ่เพิ่นไปหามาเนาะ เพิ่นไป เขาไปจอบข้าวนาทางใต้แหละพี่น้อง พอข้าวนาทางใต้ก็เหลืองแล้วแหละพี่น้องเอ้ย อีกประมาณฮอดบ่ 4-5 มื้อนะ ประมาณอีกทิตย์หนึ่งเนาะพี่น้อง มันน่าสุก ไปเอาไปพันไปนอกก็บอก เด้อ ไผอยากกินแกงหน่อไม้นำสาวนุกพี่น้อง แซ่บ น้ำเชี่ยว นางไผ่ขึ้นแต่นครเสด็จแม่ ผ้ากะบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ผู้ ลูกบ่มีมีดเนาะ มีแต่ผ้า หิ่งยับไปแล้วนะ เบิ่ง ลูกก็ดก มันจะได้มาของสาวนุกกันแล้วเนาะ ใหญ่บ่แล้วพี่น้อง จักหน่อยสาวนุกสิพาไปเบิ่งเนาะ ลูกอีหิ่งดก ลูกดกพี่น้อง ลูกมันหลายโต สาวนุกกะผ่าหน่อไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิเอาไปใส่หม้อพุ้นแหละบัดนี้เนาะ สาวนุกสิเอาหน่อไม้ใส่หม้อเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแหละพี่น้อง นี่ก็สิเป็นจิหล่อเนาะพี่น้อง สาวนุกใส่บ่หลายดอกพี่น้อง ใส่แกงหน่อไม้เนาะ จิหล่อใส่แกงหน่อไม้ของสาวนุกเนาะพี่น้อง เอาใส่หม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นแหละ ถ้ามันสุกมันผดพุ้นแหละพี่น้อง บาดนี้ อันนี้หม้อหน่อไม้สาวนุกก็ผดคักแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่มๆแล้วเนาะ ผดคักอีหลีพี่น้อง กินตอนเที่ยงเนาะพี่น้อง มาเด้อ ไผอยากนำสาวนุกก็ได้เนาะ ผดคักอีหลีพี่น้อง จักหน่อยพู้นแหละเนาะ สาวนุกจั่งสิแกงเนาะ พู้นแหละ บัดนี้ก็ไปเบิ่งตอนแกงกับตอนกินเนาะพี่น้อง นี่ก็แกงหน่อไม้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เพราะว่า <laughs> สาวนุกบ่ได้ถ่ายตอนแกงเนาะ
ผู้ไปนั่งข้างนะคือเจ้า
นี่ก็เป็นอีแม่เพิ่นพี่น้อง มื้อนี้เอื้อยเพิ่นออกมานานำพี่น้อง เพิ่นซักไม้กระเท้าออกมา เพิ่นอยากแกงหน่อไม้เนาะ อันนี้น้องไผ่ของสาวนุกเนาะพี่น้อง เพิ่นไปหาหน่อไม้มา แซ่บเถอะ กินพวกมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย แซ่บๆพี่น้อง
เออ กินแกงหน่อไม้
เจ้าเพิ่นมันก็อยากแกงหน่อไม้เนาะ เพิ่นก็เลยลงทุนพี่น้อง ซักไม้กระเท้าออกมาเลยมื้อนี้
ได้ไปแล้วก็ย่างมา
แข้งเพิ่นก็ยังบ่ทันดีๆปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ขาเพิ่นเบื้องนั้นเนาะ ใช้การบ่ได้ กับแขนเพิ่นข้างเบื้องนั้นก็ยังใช้เวียกบ่ได้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็ต้องย่างข้างเดียวเลยพี่น้อง เกิบเพิ่นก็ใช้ข้างเดียวเนาะ เบื้องนั้นฮะ มันเป็นรอยแล้วพี่น้อง
ตายเลย มันก็รอยสลัด
อีแม่เพิ่นไปเอาหลานเนาะ แม่บ่ได้กินนำ กินหลายคนจั่งแซ่บพี่น้องเอ้ย สามคนอย่าลากหลังหมู่พี่น้อง แซ่บหลาย นี่แหละอาหารโปรดบ้านเฮาเนาะ <laughs> จักสิกินหยังบ่กินหน่อไม้ ตลาดตะลีกะบ่ได้ไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าโควิดแหละช่วงนี้ ฝนก็ครึ้มเบิดมื้อพี่น้อง ช่วงสิตก หากบ่ตกดอก มืดซื่อๆเนาะ มืดเฮ็ดให้คนย้านพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานนี้สาวนุกกับคนเข้าเนาะ มืดฝน ฝนมันบ่ตก มื้อนี้ก็มาตากข้าวอีกพี่น้องเอ้ย
กินดูแถวไว้สนุกเลยนะ ยังบ่ได้กินนะ ไว้แล้ว
กินแล้วนะ ของบ่ตายอึดค่ะ มีผักกระเฉดเมี่ยงคือสิคักเนาะเว้ย บ่มีผักกระเฉดเมี่ยง
ผักแหน่ได้นะ สะดอกผักกระเฉดเพิ่น
บ่
ขายลุงหวาน เอาชาเต็มหนอง ผักแหน่เด้ เอามาเมี่ยงแหน่ไผ่แหน่
หลังจากกินแกงหน่อไม้อิ่มเนาะพี่น้อง สาวนุกก็สิต่อด้วยส้มมะขามพี่น้องเอ้ย โห ป๊าดโท้ โอ้ เอื้อยของสาวนุกก็เพิ่นอยากทั้งส้มอยากทั้งแกงหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้ โห ซักไม้กระเท่ามาแล้วพี่น้องเอ้ย คือยังมืดวะ มืดเด้เฮ้ยบอม มาทางพี้บอม มันมืดวะ พี้เด้อ มานั่งพี้เด้อเฮ้ย ซักมานั่งพี้เด้อ แม่ทะเลิงสอง <laughs> ใส่ชุดเซ็กซี่ได้มื้อนี้เอื้อยข่อยก็ได้ผู้ คาเว็บ คาเดฟเฮฟวี่ อีพ่อเนาะผู้ มาเฮ้ย กินส้มเฮ้ย กินส้มได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย กินส้มสองคนได้บาดนี้ กินส้มมะขามพี่น้อง มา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  แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ผู้
เบิดหนักหนึ่งอย่าง
โอ้ เอื้อยของสาวนุกอะ
อย่าเอ้ย
เพิ่นย่าแล้วเพิ่นว่า เพิ่นย่าเพิ่นเจ็บท้องมาแรงเนาะพี่น้อง อ้า แซ่บหลายเอ้ยพี่น้องเอ้ย สาวนุกกับคัตตะหมาดใส่คักเลย โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแฮงเชียร์แฮงใจให้สาวนุกเด้อ ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง สาวนุกก็ขอขอบบุญขอบคุณหมู่เพื่อนเบิดสุขุทุกคนเนาะ แล้วก็ FC เบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง สบายดี สวัสดี